ชั้นแบบนี้โดยใช้ขวดโกปิโก้ของเรานะคะเป็นขาตั้งตะกร้าแบบนี้โดยการทำแบบ
ฝาขวดไปไปยึดติดกับ ขวดที่เรายึดตะกร้าข้างล่างไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากขวดโกปิโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตะกร้าขนมจีนนะคะ ตะกร้าขนมจีนเราเจาะรูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาปลูกในลักษณะเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ ตะกร้าขนมจีนแล้วก็เอาขวดโกปิโก้นะคะทำเป็นฐานชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็เจาะก้นขวดนะคะ เพื่อที่เราจะเอาขวดยึดกับตะกร้าขนมจีนนะคะ นี่นะคะ เจาะก้นขวดให้ได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เป็นสองฝั่งด้านเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม สองฝั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขวดโกปิโก้แบบนี้นะคะ เราก็อย่าทิ้งนะคะ เราใช้ประโยชน์จากขวดโกปิโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงฝาขวดนะคะ ฝาขวดเราก็จะเจาะเป็นสองรูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตะกร้าอีกหนึ่งชั้นนะคะ ขึ้นอยู่บนบนฝาขวดโกปิโก้แบบนี้นะคะ เราเจาะสองรูเพื่อที่จะเราจะเอาร้อย ร้อยด้วยคลิปล็อกของเรานะคะ เพื่อเป็นตัวยึดตะกร้าขนมจีนนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาขวดโกปิโก้ที่เราเจาะก้นไว้นะคะ เอาคลิปล็อกสอดเข้าไปเลยนะคะ เอาคลิปล็อกสอดสอดเข้าไปนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสายคลิปล็อกยึดกับตะกร้าขนมขวดโกปิโก้นะคะ วางกึ่งกลางตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคลิปล็อกที่เราเจาะรูไว้นะคะ ล็อกติดกับตะกร้าขนมจีนนะคะ วางให้ดู balance กึ่งกลางนะคะ ถ้าเราดูด้านด้านด้านหลังก็จะเห็นชัดนะคะ ว่าอยู่กึ่งกลางหรือไม่นะคะ แล้วเราก็ดึงสายคลิปล็อกเลยนะคะ แล้วก็ดึงสายคลิปล็อกให้ให้ให้ได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้หนึ่งข้างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข้างเราก็เอาสายคลิปล็อกยึดยึดเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็สอดเข้าไปในตะตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเขาโผล่ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาล็อกกับคลิปล็อกฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดหางของเขาออกเลยนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราใช้คลิปล็อกสอดแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาสอดตะกร้าขนมจีน เมื่อเราสอดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาฝาขวดนะคะ เอาฝาขวดไปไปยึดติดกับขวดที่เรายึดตะกร้าข้างล่างไว้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะเราก็สอดเข้าตะกร้าแบบนี้นะคะ ให้ดู balance นะคะ แล้วเราก็เอาปลายของคลิปล็อกนะคะยึดเข้าไปฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะคะ แล้วก็ยึดกับตะกร้าขนมจีนกับฝาขวดไว้เลยนะคะ ตะกร้าขนมจีนกับฝาขวดแบบนี้นะคะ ตะกร้าขนมจีนที่เรากินแล้วเหลือนะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ได้นะคะ เป็นที่ปลูกต้นไม้สองชั้นแบบนี้ก็น่ารักเลยแหละค่ะ นี่นะคะ เราก็จะไปปลูกต้นไม้แบบน่ารักน่ารักได้เลยนะคะ นี่นะคะมาได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดคลิปล็อกออกเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่ะเพื่อนๆคะก็จะได้เป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่ะ เราก็เอาสองส่วนนี้นะคะ มาติดกันเลยนะคะ เราแค่หมุนหมุนเกลียวขวดนะคะ หมุนฝาขวดปิดนะคะ ปิด ปิดขวดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตะกร้าแบบสองชั้นแบบง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะคะ เรามีขวดอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นขวดอย่างนี้ เพราะขวดโกปิโก้สีสีเขาสวยนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงเราก็เลยใช้แบบนี้นะคะทำเป็นสองชั้นแบบนี้เดี๋ยวเราก็ทำที่แขวนแล้วก็ปลูกต้นไม้ เราจะปลูกทิวเลนเซียด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะปลูก เศรษฐีเรือนนอกกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเราก็ทำที่แขวนห้อยเขาแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะได้ตะกร้าขนมจีนสองชั้น โดยใช้ขวดโกปิโก้นะคะ เป็นขาตั้งเป็นขาตั้งตะกร้านะคะ เราก็ไปหาทิวเลนเซียของเรามาเลยนะคะ ทิวเลนเซียจะอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ได้ทิวเลนเซียแล้วนะคะ ชั้นบน ชั้นล่างเราก็จะปลูก เราก็จะปลูกเชือก เราก็จับเชือกให้ balance กันเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างเราก็จะปลูก เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เราก็ไปเก็บไปเก็บเศรษฐีเรือนนอกที่เขาไหลออกมาแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆก่อน พอเขาโตเขาก็จะเป็นพุ่มสวยๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ปลูกด้วยมะพร้าวสับนะคะ เอามะพร้าวสับรองไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ เอามะพร้าวสับละเอียดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ยังต้นเล็กอยู่นะคะ ยังต้นเล็กอยู่ เพราะว่า คือเอ่อ รองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอา เอาเศรษฐีเรือนนอกของเรานะคะ เอาเศรษฐีเรือนนอก ปลูกเข้าไปเลยนะคะ เราไปตัดกิ่งที่เป็นไหลออกมานะคะ เป็นกิ่งที่เป็นไหล เราก็แซมเข้าไปเลยค่ะ แซมเข้าไปในตะกร้าชั้นล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็หาที่อยู่ให้เขาให้เขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็แซมเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเศรษฐีเรือนนอกเขาก็ โต ดูแลง่ายนะคะ เศรษฐีเรือนนอกดูแลง่าย แล้วก็ขยายได้ง่ายเลยแหละค่ะ อันนี้พุ่มนี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปลูกเป็นสองชั้นแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราเบื่อเศรษฐีเรือนนอก เราสามารถปลูกเดฟหรือปลูกพลูด่างก็ได้นะคะ เราก็จับเดฟเป็นช่อหรือจับพลูด่างเป็นช่อ แล้วก็จะได้ตะกร้าขนมจีนสองชั้น แล้วก็ปลูกต้นไม้แบบนี้ ก็ได้อีกหนึ่งมิติอีกเลยค่ะ ก็สวยน่ารักไว้แต่งสวนเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ เรามีวัสดุอะไรนะคะ เราก็ใช้วัสดุอันนั้นแหละค่ะ ลองแต่งดูนะคะว่าเราแต่งแล้วเราจะได้ต้นไม้อะไรมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ทิวเลนเซียไม่ต้องการน้ำเยอะ ส่วนเศรษฐีเรือนนอก ต้องการน้ำเยอะ พอประมาณเราก็เอาเขาอยู่ด้านล่าง พอเราลดน้ำเราก็ไม่ต้องลดข้างบนมาก เราก็ลดด้านล่างแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นมะพร้าวสับแบบนี้ เราสามารถแซมต้นอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้ตะกร้าขนมจีน ขวดโกปิโก้นะคะ ขวดกาแฟโกปิโก้ ตะกร้าขนมจีนแบบสองชั้นแบบนี้เจาะง่ายๆนะคะ แค่มีหัวแรงเจาะนะคะ แล้วเราก็ใช้คลิปล็อกล็อกติดตะกร้าทั้งสอง เป็นที่ที่ปลูกทิวเลนเซียกับ เศรษฐีเรือนนอกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบง่ายๆ ถ้าเราไม่ชอบทิวเลนเซียเราเอาเป็นเดฟก็ได้นะคะ เป็นเดฟหรือพลูด่างก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเดฟหรือพลูด่างก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ตะกร้าอีกหนึ่งมุมสวยๆ ตะกร้าขนมจีนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วแหละค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ